สามโคกเรดิโอ
อ่ะเปิดแล้วเหรอพี่ขนาดแล้วเหรอ
อ่ะ
อ่ะ พี่ถามมูกับหมอคือหมอเนี่ยมูกันเยอะไหมฮะ
มูมูมู
อะไรวะ
มูกับหมอ
คุณหมอ
ใช่คือมูแบบ ไม่เราจะมีภาพว่าหมอมาพูดแบบเรียนนู่นนี่นั่นความรู้เยอะแยะอะไรเงี้ยเขาคงไม่แบบเชื่ออะไรไร้สาระหรอกมั้ง
เฮ้ยมัน มูมากมูมากมูตั้งแต่สมัยเป็นอสพ
คือมันมูตั้งแต่เป็นอสพแล้ว
คือยังไงไปแบบสมมติ ไปสังกัดโรงพยาบาลชุมชนแล้วก็
ไม่ตั้งแต่สอบเลยครับ สอบปีแรกนะครับก็เอาละ
เอ็นทาน
เอ็น
อ่ะโอเค
อันนี้เอ็นนี่บอกนะว่าอายุเท่าไหร่ แต่ว่า
อ่ะเอ็นมันคงมูกันอยู่แล้วล่ะอ่ะสมมติเข้ามาปุ๊บสอบปีแรกนิ้ว
สอบปีแรกก็เอาเลย
สอบปีแรกมาเลยครับใคร
ศาลอยู่ไหนศาลเจ้า
อ่ะ
ตรงไหนอยู่ไหนวะ
คือเราต้องรู้มหาลัยนี้ต้องไปไหว้อะไรอย่างนี้เลย
แล้วก็ใครได้นอนเตียงไหนเช่นถ้านอนเตียง3ก็อาจจะมีเหตุการณ์อะไรอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไป
จริงเหรอ
ใช่ใช่ป่ะนี้มีป่ะ
มันถึงหอในอย่างเงี้ยเหรอ
เขาบอกว่าใครอยู่หอในที่อยู่เตียงล่างอะไรก็ไม่รู้เนี่ยถ้าเป็นวัน
หอไหนวะ
โอ้
ที่เท่านี้เท่านี้ซึ่งเป็นวันสำคัญของมหาวิทยาลัยหนึ่งแห่งหนึ่ง
จะสอบตก
จะระวังมีคนมานอนทับเลยอะไรประมาณอย่างเงี้ย้
โอ
อืม
อ๋อ
เพราะถ้าหากว่าเป็น มหาลัยนี้ที่แบบว่า <coughs> มีวิทยาเขตอยู่ที่แบบอยู่ใกล้ๆใกล้ๆกรุงเทพหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็หลายมหาลัยนะตอนนี้
เออ <laughs> ก็จะมีตำนาน
ครับ ก็จะมีตำนานเมือง
เอ้ยอาจจะตอนนี้อาจจะมีก๊อปปี้เป็นลายมหาลัย
ว่าแบบว่า ก็เป็นไปได้ก็คือแบบว่า <coughs> มันจะมีคลองคลองหนึ่งอะไรเงี้ยแบบว่าถ้าเดินข้ามสะพานแล้วเห็นเต่าที่คลองเนี้ยปรากฏว่ามันจะสอบตก
ครับ
เฮ้ยอันนี้ยังมีอยู่สมัยเราก็มี ใครเห็นทุกคนนี้
ข้ามสะพานแล้วเจอเต่าจะสอบตก
ทุกคนนี้แบบทุก ใช่ทุกคนนี้คือแบบไม่มีใครมอง
ใช่ ในคือในบึงเนี้ยมันจะมีเต่าอยู่เยอะอยู่เยอะพอสมควรเออแบบพวกเต่าเขียวที่แบบว่าเป็นเต่าน้ำเต่าอะไรเงี้ย
ดังน้องเดิน ใช่ใช่ถ้าใคร
โอเค
ถ้าแบบว่าใครเดินข้ามสะพานนี้แล้วบอกว่าได้ยินเสียงจอมแล้วหันไปดูแล้วเห็นเต่าเนี่ย เทอมนั้นสอบตกมึงไม่รอดแน่
ไม่รอด
ทำไมตำนานมันงี่เง่าจังวะ
เคนกำลังจูนอยู่
ที่อื่นอ่ะ
ซึ่งทุกคนก็จะแบบว่ามันจะมีทางเดินผ่านอะไรเงี้ยทุกคนก็จะแบบไม่สนใจคลองทั้งสิ้นเดินกลับ
คือที่อื
หออย่างเดียว่
นจะแบบห้ามแหงนดูพระห้ามแหงนมุมนี้หรืออะไรที่มันดูมีตำนานแบบความขลังของเจ้าที่
ฮะ อืม อืม
เต่า
เต่า
เป็นเจ้าที่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมถึงเป็นเต่า
ส่งกันมาแบบนี้
มันต้องมีรุ่นพี่ลูกดึงอ่ะแม่งอยากอำเด็กแน่นอนอ่ะแล้วมันถอนอำไม่ได้อ่ะมันไปแล้วไปรับอ่ะชัวร์
จริงจริงจริง
มาแก้ตอนนี้ก็ไม่มีใครเชื่อแล้วอะ
ใช่ ใช่ มันต้องมีรุ่นพี่แบบผู้ส่งกวนตีนไปอ่ะแล้วมันหยุดไม่ได้อ่ะชัวร์
อ่ะโอเคเข้าได้ละสอบได้ละแล้วก็
อันนี้คือช่วงสอบปีหนึ่งปีสอง
อันนี้สอบปีหนึ่ง
อ่าโอเคเป็นหนึ่ง
อันนี้สอบสมัยยังเป็นนักศึกษายังไม่ต้องลง
อืมอืมใช่
แล้วพอเริ่มตรวจคนไข้แล้วปีสี่ถูกไหม
อ่า
มีอะไรที่แบบมูพิลึกไหม เช่นแบบเราก้าวเท้าซ้ายออกวันนี้คนไข้จะสุขสบายแข็งแรงดี
อันนั้นตอนนี้ก็มูอยู่
โอ้โห
เวท อ่ะคือชีวิตการแพทย์คือการมูว่าขอให้เวรไม่เยินหนูวะ
ก็ถูกอะนะ
อันนี้สำหรับลูกไหน
คือมีอะไรที่แบบทุกวันนี้คนในวงการหรืออะไรยังมูไหมว่าโดยเฉพาะอยู่เวรถูกป่ะอ่ะยุคอยู่เวรแล้วไปความพีคของหมอ
คือถ้ายุคอยู่เวรเนี่ยมันจะเริ่มมูกันตั้งแต่บอกว่า
ยุคอยู่เวร
<coughs> เข้ามาเฮ้ยวันนี้ ER ว่างจัง
ห้าม
มึง
ห้ามพูดคำนี้ห้ามพูดประโยคนี้
ห้ามพูดคำนี้
อันนี้อาจจะทุกอาชีพ
อันนี้เหมือนกับเหมือนทุกอาชีพเนาะ
แล้ว
วันนี้ว่าจังเนาะ
จะบอกว่าอันนี้มันเป็นกันหลายประเทศด้วยนะ
เออ
คือมันเป็นถึงขั้นที่แบบว่ามันมีคนทำวิจัยกันเลยบอกว่า
ก็เหรอ
<coughs> ถ้าเกิดว่าวันนี้มี เทียบกันระหว่างวันนี้มี consultant เดินเข้ามาบอกวันนี้ดูว่างจังเลยนะ กับวันนี้ consultant เดินเข้ามาแล้วก็แบบไม่ได้ทักอะไร ไม่มีคนทำวิจัยกัน
โห
เพื่อคนพบว่ามันไม่มีผล
คือซึ่งปรากฏว่าโอเคมันไม่ significant เว้ยแต่ว่ามันมีบางคนที่บอกว่ามันมีเขาเรียกอะไรนะมี trend toward แต่ว่ามัน
อืม
ต่างกันไม่ชัดเจนอะไรเงี้ย
ไม่หรอกมันเครียดไงมันเครียด
มันเครียด
คือถ้ามันซิกนี่ได้อีกโนเบลแน่
<laughs> คนที่อยู่
เออจริง
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องมูอย่างอื่น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเครื่องรางของขลัง อืมอะไรประมาณนี้
คืออ่ะเดี๋ยวไงเดี๋ยวเรา
ใส่อันนี้มาแล้วจะเวียนไม่เยิน
อ่า
ใช่แหละปากกงปากกาอะไรเงี้ย
หรือว่ามี
เออได้ยินเรื่องปากกาเหมือนกัน
แต่ไม่เคย
ปากกาอะไรวะ
คืออะไรปากกา
เจอไม่ ได้คือเหมือนเคยได้ยินมาว่าแบบใช้ปากกายี่ห้ออะไรสีอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแล้วเบนจะไม่เยิน
อันนี้ไม่เคย
เหรอ
จริงเหรอ
เออ
อืม
marketing อีแบรนด์ปากกาหาแล้วแน่เลย
เออเขาปล่อยอันนี้เข้ามาในโรงพยาบาลเปล่า
ใครปล่อยมาเนี่ยอันนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะของหมอประวินเจออะไรยุคหมอประวินก็ได้เรื่องขึ้นเวรเรื่องขึ้นเวร
ส่วนไม่ส่วนใหญ่นี้อันนี้น่าจะ คิดว่าน่าจะเป็นทุกที่
อืม
ก็คือว่ามันจะแบบคล้ายๆว่ามีคนคนหนึ่งที่เป็นดวงเยือนตลอดเวลาแล้วเราห้ามไปอยู่กับคนคนนั้น
โอ้ยเชี่ย อันนี้ไม่ต้องหมอหรอกอาชีพที่ต้องเข้ากะหรืออะไร
ใช่ไหมใช่ไหม
เออ
มันจะแบบว่า
ใช่มันจะมีคนสังคมรังเกียจอยู่คนหนึ่งทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิด
<laughs> ที่ว่าทำไมเจออีกแล้วหรืออะไรประมาณนั้น
ทำไมต้องแบบเวลาคู่กับมึงทีไรเนี่ยทำไมมันต้องยุ่งเออมันต้องยุ่งตลอดเลยวะ
ต้องมีเรื่องทุกทีเลย อืม
เขาน่าสงสารนะเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะ เขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
หรือคือแบบว่าอาจจะไม่ได้ยุ่งด้วยปริมาณก็ได้นะแต่แบบว่าแบบเป็นเคสที่อ่ะ
เออ
ยาก
เป็นยากต้องดูต่อเนื่องหรือว่าแบบ
อืม
กำ <coughs> ลังจะทำอะไรสักอย่างแล้วเครื่องมือมันพังอะไรเงี้ย
เออคือมันมีความดวงอะ
เออ
<laughs> ประมาณอย่างนั้น
พลังตัวซวยมีอยู่จริง
ใช่
น่าจะมีอันนี้ก็แบบก็มีจริงก็มีจริง
นั่นแหละ ก็ มูไหมอันนี้ก็มูนะ
มูโคตรมูเลยเรื่องเนี้ย
ก็มูไหม แล้วนอกจากนั้นเหรอนอกจากนั้นคือบอกว่ามันจะมีแบบเหมือนช่วง อ๋อหลังๆเนี่ย ทางนี้จะมีความเชื่อกันว่าถ้าไปทำบุญมาเมื่อไหร่เนี่ยเวรจะโยนเวรจะเยิน
จริงเหรอทำไม
เออ
ทำไมอ่ะ
อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
ความเกี่ยวข้องมันคืออะไรวะ
แต่ว่า ความเกี่ยวข้องคืออะไรไม่รู้รู้แต่ว่าคือ
อยากได้บุญไงอยากได้บุญเยอะ
มี หลายๆคนที่แบบว่า
ได้ทำบุญสมใจ
เฮ้ยทำไมวันนี้มันเยินจังวะแล้วก็แบบว่าเปิด Facebook เฮ้ยมันไปทำบุญมานี่หว่า
ๆสะเดาะเคราะห์อะไรอย่างงี้
ได้ทำบุญสมใจไง
เหมือน
อืม
เออส่งเสริมพลังบุญได้ช่วยเหลือคน
ก็เป็นไปได้ว่า แบบเหมือนก็คือทำบุญก็แผ่ส่วนบุญไปด้วย
อื
มีใครตามมาอะไรเงี้ย
อืม
โอ้
เชียร์ดักเนี่ย
มัวจัง
มีแล้วมีอะไรทอดคิดไหมก็ก้าวเท้าซ้ายเสื้อสีอ่ะเสื้อมงคลมีไหมหมอไม่ได้เพราะบังคับยูนิฟอร์ม
เอาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคือ
เสื้อข้างในไง
เสื้อ
เออเสื้อชั้นใน <laughs> กางเกงใน
กางเกงใน
ไม่หรือเสื้อชุดเดรสนู่นอะไรไง
เออจะบอกว่ามีไหมมีมันก็มีนะตอนสอบบอร์ด
ยังไงยังไง
อันนี้ไง บอกแล้วว่ามูทุก step
ยังไง ใส่เสื้อสีตัวเก่งงี้
ฮะ
อืม
ไม่คือเนื่องจากว่าตอนสอบบอร์ดเนี่ยมันจะบังคับเป็นยูนิฟอร์มอยู่แล้วก็จะ uniform resident ในนั้นคือ
อืม อ่าโอเค
ก็ ผู้หญิงหลายคนก็กางเกงในแล้วยกทรงก็จะเป็นสีที่บอกว่ามงคลสำหรับวันนี้เป็นเดทเป็นลิสหรืออะไรเงี้ยที่แบบ
ครับ ครับ
<laughs> คิดว่าแบบจะชนะ examiner ได้อะไรเงี้ย
อื
ครับ
มขนาดนั้นเลยทีเดียว
ขนาดนั้นเลย
แล้วไปรู้เขาได้ยังไงวะ
เออทำไมถึงรู้วะ
มาเล่าทีหลัง
อ๋อ
<laughs> บอกเฮ้ยวันนี้ต้องอย่างนี้นะแต่ทำจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะหมายถึงว่า
แล้วลุงไรก็คือใส่
ฮะ
สีตามนั้นด้วย
ก็ไม่
แรงฤทธิ์ งานเข้าแล้วเกงในสีแดงอย่างเงี้ย
ไม่เพราะว่า <clears throat> กางเกงในที่ซื้อมาก็สีจำกัดมันมีแค่เทาดำน้ำเงินอยู่แค่นี้
มันมีแบบ
มันยังมีภาคต่อของมูก็คือสมมุติว่าเรียนจบแล้ว
นี่เหรอ ครับ
ก็ ส่ง paper
อ่าโอ้
ต้องไปกด submit paper ณเวลานี้เท่าเนี่ย
เวลาเท่าไหร่ เวลามงคลดูเลิก
เขาจะมีแบบว่าพวก
แล้วก็ห้ามตอบ reviewer เกินเท่านี้บรรทัดหรืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้อ่ะ
อันนี้ไม่รู้นะแต่แบบว่าคือตอน submit paper เนี่ย
โคตร
แบบว่ามันจะมีเขาจะมีเรียกอะไรนะยามอุบากองหรืออะไรสักอย่างอ่ะต้องเป็นวันพฤหัสต้องเป็นเวลานี้เวลานี้อะไรเนี่ยเป็นเอาเลิกษ์จะกด
ใช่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  เป็น ใช่ ตำราเลิก
submit ต้องกด submit ตอนนี้นะตึ๊ด
วิทยาศาสตร์ไหมล่ะคุณ
กดด้วยมือซ้ายด้วยปะ
กดด้วยมือไหนเนี่ยไม่รู้
อันนี้ คือที่ลุงไรพูดนะครับแล้วก็ชี้ไปข้างบน ไม่กล้าพูดเสียงดัง
กดด้วยมือซ้าย
ดูสิมูไปทางกระบี่
แล้ว เอาอย่างสมมติแบบจะไปเรียนเฉพาะทางมันต้องเลือกอาจารย์เลือกทีมเลือกอะไรอย่างเงี้ยเอาตกฟากไปดูป่ะว่าเราโดนชงกับอาจารย์คนนี้ป่ะ
ไม่เคยนะ
อาจจะเลือกไม่ได้มั้ง
ไม่มี
สถาบันมีจำกัด
<laughs> ตัวเลือกน้อยเดี๋ยวไม่ได้เรียนพอดีแล้วมีคนแบบนี้ป่ะแบบหมอ ที่ต้องแบบเลือกจะเป็นสูสันเม็ดเด็กด้วยนั่นอะไรเงี้ยเอาไปดูว่าแบบเราเหมาะกับอะไร
มันน่าจะมีนะ
เหมือนหมวกคัดสรรเงี้ยเหรอ
คง
น่าจะมี
เออ
คิดว่าอาจจะมีแหละแต่ว่านี่ก็ไม่ได้ทำไงคิดว่าเออ
คนชัวร์จะชัวร์ว่าประมาณไหนแต่ก็มี
จะอะไร จะไปไหน
อืม
คนที่ลังเลอะไรอย่างเงี้ยนะ
น่าจะมีน่าจะมี
หมด
เอาตรงๆคือเนี่ยไปเรียนไปเรียนเฉพาะทางตอนที่แก่แล้วนะนี่คือบอกว่าอะไรที่เรียนเราสบายหน่อยอ่ะ
เฮ้ยไม่มีแบบมูอะไรให้มันแบบเฉพาะแพทย์ๆหน่อยเหรอ เช่นแบบหมอปวินไปอำหน่อยดิแบบเอา steth ไปฟังที่กำแพงตอนตี 3อะไรเงี้ยจะได้ยินเสียงกระซิบอะไรเงี้ยลองทำด้วยมันอาจจะสนุกนะ
จริงเหรอ
เฮ้ยลองไปปล่อยในแบบไปเข้าในกรุ๊ปนักศึกษาแพทย์ใหม่อะไรเงี้ย เราได้ยินมาว่าถ้าแบบเอา steth ของส่วนตัวของเราเนี่ยไปแอบฟังที่กำแพงชั้น4มุมนี้ตอนตี 2
แล้วใครมันจะไปฟัง
เราก็จะได้ยินเสียงกระซิบไง
กระซิบอะไร
กดบอท
แรงๆเนี่ย
ไอคนเห็นเต่ามันต้องคิดอย่างนี้เหมือนผมเราไม่ได้หมดแล้วแหละชัวร์
ไอเรื่องเต่านี่แบบไม่ make sense เลยแต่ก็เชื่อไปก่อน
ไม่เรียกเซนแต่ทุกคนไม่มีใครมองไม่มีใครมองสระน้ำเลยแม้แต่คนเดียว
ตำนานเมืองที่ไร้สาระ ทำไมถึงต้องห้ามมองเต่า ทำไม
เออคิดแล้วมันก็ตลกดีเนาะ
โอ้ย
นั่นแหละ
แต่ว่าอันอื่นก็เหมือนอาชีพอื่นมั้งสีมงคลเลิกมงคลอะไรอย่างเงี้ยนะเรื่องปกติ
อืม
ก็ตามนั้นดูดวงดูเดืองอะไรเงี้ยก็ธรรมดา
มีใครเชื่อไหมว่าแบบจ่ายยายี่ห้อนี้
ไม่มีไม่มีไม่มี
แล้วดวงจะดีกว่ายี่ห้อนี้
ไม่มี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 
อืม
มึงอยากจะลอง
อ๋อแต่ว่าเรื่อง
มีด้วยเหรอ
แต่ว่าเรื่องล่าสุดคือเนี่ยคือก็มีน้องอยู่คนหนึ่งที่แบบว่าดวงเย็นมากในช่วงเดือนที่ผ่านมา
ครับ ครับ
แต่ว่ามันก็จะมีช่วงที่เขาบอกว่าตอนเนี้ยราหูเปลี่ยน
อืม อืม
ไม่เยอะแล้ว
เออตอนนี้มันไม่เย็นเลย
เฮ้ย
มันเหมือนความเย็นมันเหมือนความเย็นมาย้ายมาที่กูแทน
หรือมันมีแบบถ้าสมมติแบบใครจับ pattern ได้ว่าแบบโอ้โหคนนี้เวรเยินมากแบบทุกคนรวมกฐินทำบุญพาไปสะเดาะเคราะห์อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยแต่น่าสงสารนะถ้าทุกคนแบบเปลี่ยนเวรหนีเพราะว่าแบบดวงเชื่อกันว่าดวงเยินเงี้ย
แต่มันมีมาแล้วอะ
มีจริงใช่ปะ
มีจริง
เราก็ตบตีกันเลยเพราะว่าแบบกูยอมขายเวรเลยกูไม่ลง
อืม ใช่ใช่มี
เฮ้ยถ้าผมเป็นคนนั้นผมแม่งผมเซ็งอะ
ผมแบบว่าคือแต่มีก็จริงแต่แบบพวกนี้ก็น่าจะน้อยอ่ะคือถ้าบอกว่าจะขอแบบเปลี่ยนเวรจริงคือเป็นคนที่ทำงานด้วยยากมากกว่า เออ
แต่อันนั้นมันยังจะแบบเข้าใจได้ไง
ก็เข้าใจได้
หมายถึงว่าคน
ไม่มัวอันนี้ดราม่า
ไม่คือคนที่จะมาเปลี่ยนจะแบบกับคนนี้กูไม่ได้มาอะไรมากยอมอะไรอย่างงี้เพื่อได้ตังค์ด้วยนะแต่ถ้ามันเป็นเรื่องมูปุ๊บอะมันจะเอา
อืม
ไม่ได้
กรอบเหตุผลโยนลงไปเลย เหมือนสมมติ
ไม่มีเหตุผลอะไรทั้งสิ้น
เหมือนทุกคนบอกเฮ้ยทำไมมึงเปลี่ยนกับคนนี้วะ ก็ไอเนี่ย
มันเยินอ่ะ
ก็มันเยิน
ก็ไอเนี่ยแล้วทุกคนก็จะแบบเชี่ยแล้วใครจะเอา นึกออกปะคือไม่ต้องแย่ว่ะ แล้วมีเหตุการณ์แบบทั้งรุ่นแบบตบตีกันแบบทิ้งเยินแบบ ไม่เอาอย่างนี้มีจริง
ไม่น่าถึงขนาดนั้นไหม
แล้วต้องมีคนไม่เชื่อปะ ลองของแล้วก็เรียบร้อย
ก็มีแล้วก็เรียบร้อย <laughs> ใช่ เราเออเย็นจริงด้วยว่ะจบ จบข่าว
จริงๆฮะ ก็เป็นว่านั่นแหละครับเรื่องปกติเหมือนอาชีพอื่น
ก็ส่วนใหญ่มูมูของหมอหมอเขามักจะ
มักจะเป็นอารมณ์นี้
มักจะอยู่กับเวรอ่ะ
อืม
ๆเออใช่เพราะส่วนใหญ่
อ๋อ
มักจะอยู่กับงานเนาะ
เพราะเวมันเป็นปัจจัยภายนอกที่ควบคุมอะไรไม่ได้เลยไง
อืม
คนก็เลยต้องอย่างน้อยหาที่พึ่งทางใจ
จริงจริง
แล้วก็ตำนานที่พูดตลอดกาลและ ยังเป็นเรื่องที่ล้อถึงทุกวันนี้ก็คือ อย่า สั่งไก่ทอดเจ้าดัง <laughs> ไปให้หมอ
ตอนแรกมันเป็นพิซซ่าไม่ใช่หรอ
ทั้
พิซซ่า
งไก่ทั้งพิซซ่าคือทั้งคู่เลย
ฟาสต์ฟู้ด
ฟาสต์ฟู้ดฟาสต์ฟู้ด
เหตุผลมันคืออะไรอะ
ไม่รู้แต่ทุกคนบอกจะไม่ได้กิน
หรือว่าเป็นเพราะจริงๆมันเป็นของที่สั่งง่ายที่สุดแบบสิ้นคิดที่สุดมันก็
ไม่รู้
ไม่คือมันก่อนที่มันจะเกิดอีเวนต์
เลยเจอ
อืม
คือสั่งมาแล้วส่วนใหญ่คือไม่รู้ว่าอะไรแต่คือปรากฏถ้าสั่งอะไรที่มัน จะได้เข้ามานั่งกินด้วยกันรวมๆกันเยอะๆเงี้ยก็จะเกิดเหตุที่ทำให้ไม่ได้กินด้วยกัน
อืม อืม โอ้ยดูแลมากเลยตัวเองไม่ได้กินด้วยกันตำนานหนังผี
หรือว่ามันเป็นเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สั่งง่ายที่สุดอะมันเลยเจอเคสบ่อยที่สุด
ไม่หมอก็ไม่ได้สั่งบ่อยขนาดนั้นป่ะเพราะมันสั่งโอกาสพิเศษด้วยเหมือนเคยคุยกับเพื่อน
เออเออ
ที่ไม่ได้สั่งบ่อยเพราะว่าเนี่ยพอมันมีความเชื่อนี้ก็เลยแบบเอ้ยหยุดไว้ marketing ของไอ้สองบริษัทนี้ต้องเข้ามาทำ
ไม่แต่มันก็จะชอบมีหมอใหม่ๆอ่ะ แบบอย่างเงี้ยสาย
ลองของลองของ
ลองของเนี่ยแล้วก็เรียบร้อย
ก็เหรอ แล้วก็เจอ
แล้วก็เยินก็แบบคืนนั้นสามทิวอะไรเงี้ย
โห
คืนนั้นสามทิวแถมโค้ดอีก
โห
อะไรเงี้ย
เหมือนแบบก็คุยกับเพื่อนก็จะบอกแบบใครจะไปเชื่อว่าแบบเข้าเวรใหม่ๆเอาเลยมาผมเลี้ยงเองเรียบร้อย แล้วก็จะโดนพยาบาลคนด่า
แต่เรื่องแบบนี้มักจะไม่เกิดกับส้มตำเนาะ
เออทำไมส้มตำไม่เห็นมี
ใช่
ทั้งที่ส้มตำมันก็แบบว่าจบด้วยกันได้
ใครบ่น ใช่
ใช่เขาก็เลยกลัวกันไง
ตุกี้ก็เห็นเพื่อนกินกันตลอด
กดแก๊ปเกิบสั่งข้าวมาเป็นชุดก็ไม่เกิดปัญหา แบบเลี้ยงก็ไม่เกิดปัญหาแต่ต้องเป็นอีสองอย่างเนี้ยไม่รู้ทำไม
ต้องเป็นอีสองอย่างเนี่ยพิซซ่ากับ <laughs> พิซซ่ากับไก่ทอด
เรียกไก่เลยทอด
ไม่เป็นวิทยาศาสตร์เอาซะเลยแต่ก็เป็นตำนานเมือง
อันนี้ไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็นเฉพาะในไทยด้วยนะ
หรือว่ามันเป็นกุศโลบายที่ทำให้คนกินอาหารที่ healthy ขึ้น
อ๋อแต่หมอไม่สนหรอก
ของใครวะ
นั่นแหละอ่ะเอาเป็นว่าหมอก็เหมือนคนเรานะฮะเขาก็มีความมูต่างๆมากมายเราเห็นวันนั้นถ้าท่านผู้ฟังไปเจอหมอคนไหนแล้วเขาเปลี่ยนสีสเต็ตก็เป็นไปได้ว่าช่วงนั้นเขากำลังดูดวงอยู่
จริง
หมอไม่เปลี่ยนสี stet หรอกก็ stet ของบอร์ดอะ
ปากกาปากกาปากกาเปลี่ยน
เออ
ปากกาปากกา
อืม